พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศล หนึ่งคณะด้วยกัน ก็คือคณะของคุณหญิงสมปองวรรณิศรพร้อมด้วยครอบครัว แพทย์หญิงชนัญญาเครืองามพร้อมด้วยครอบครัว วันนี้เป็นเจ้าภาพบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร วันละ สองหมื่น บาทระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนหกหมื่น บาทนะขออนุโมทนาบุญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
อิติโย วิ
เอวัจจันตุสัพพะโร
โก
วินาศตุมาน
เอ ภวัต
วันตรายโย สุขิน
ติงก
อายุโกภวันสัพ พินติโย วิวัชชันตุ สัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย
สุขีเท
ขายุโกภวสัพ พิ น
ติโย วิวัต
จันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตราย
โย
สุขี เท ขา ยุโกภวะอภิ
วัน
ทนาเส เลสเน จัง